โอ้ย น้องๆ
ฮะ
เราอยากได้แคคตัส แอล บี สองหนึ่งเจ็ดแปด มีไหมจ๊ะ
อะไรนะฮะคุณผู้หญิงจะเอาอะไรนะครับ
อยากได้ แอล บี สองหนึ่งเจ็ดแปด พอดีว่า
แอลบีสองหนึ่งเจ็ดแปด เอ๊ะมัน
คือเขาเขาพูดถึงอะไร
อ่ะ น่าจะเป็นรุ่นโทรศัพท์มาฮะ
อ๋อโทรศัพท์โทรที่นี่
เราพูดถึงอันนี้เราจะซื้อไปประดับเรือนหอขอแบบแพงๆแบบแปลกๆดีๆแล้วเลิศจะมีไหม
อ๋อ อ๋อ
แพ้แพ้ก็ไปซื้อนะห้าสินี่มันนี่มันโลเรือคาตะ
อ๋อ
อ้าวส่วนนี้มันก็ต้องมีแต่ของดีเขาบอกว่ามีแต่ของดีมา
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวคุณนายอย่าเพิ่งโวยวายคุณนายทวนรุ่นอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
แอล บี สองหนึ่งเจ็ดแปด หรือถ้าไม่มีนะเอาง่ายๆ
อุ้ย
วี โอ เอส หนึ่งสองสี่หนึ่ง
อุ้ยคุณนายความจำดีนะ
หรือถ้าไม่มีอีกวี โอ เอส ศูนย์หนึ่งสี่ เอ มีไหม
อ๋อ
โอ้ย
เขาหมายถึงโลวีออวีออขับโล
พูดไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
โอ้ย โอ้ยคุณนายไม่ไม่น่า
นี่เจ้าของสวนอยู่ที่ไหนมา
โอ้ยจะมาอะไร
ไม่ไหวแล้วเหนื่อย
รุ่นเล่นมันเยอะแยะ
เนี่ยเจ้าของสวน
ครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เนี่ยฮะ
เจ้าของสวนมาเร็วๆ
อ้าว อ้าวเจอเจอในห้างผมฮะเจอใน
ในห้าง
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ห้างในห้าง ในห้าง
สวัสดีพี่กอเตียเรา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันเนี้ยเข้าใจได้เขาเป็นเจ้าของสวนต่อให้พูดตัวเลขแค่ไหนเขาก็รู้จักแต่สองคนนั้นนะคุณขาคุณพี่จ้าจ๋ากับ
อะไรเนี่ย
อ่ะ
พี่ณวัฒน์
อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรียกว่าเราจะมาบุกเรื่องราวต่างๆที่สวนของคุณพี่นิดนึงแล้วเอามาเป็นคำถามพี่ณวัฒน์กับพี่จ๋าต้องตอบคำถามนะคะ
เอาเห
อ่
วันนี้
รอ
า
ถามก่อนวันนี้เรามาเนี่ยเราจะมาบุกโรงเรือนของคุณพี่มีบทลงโทษสำหรับผู้แพ้ของเราไหมคะ
อย่าอย่าเบาๆ
ฮะ
มันต้องมีบทลงโทษ
คนกันเอง คน
เดี๋ยว
มัน
กันเอง
จัดให้บอกบอกเลยไหม
ต้องมีอะไรอ่ะ บอกเลยบอกเลยบอกเลย
บอกสิ
ใครแพ้วันนี้กวาดขี้ไก่
โอ้โอเค
มีอยู่ข้างหลังใช่ไหม
อ้าวนี่มีมีเลย
แม่ ไก่ส่งเสียงขานลั่นเลยนะ
<laughs>
พี่โก้เริ่มมากี่ปีแล้วสำหรับการปลูกแคคตัส
ถ้าจริงจังเลยเริ่มเพาะด้วยเริ่มเลยประมาณสามปี
เอางี้ถ้าอย่างนั้นตอนนี้ระหว่างไก่ชนกับแคคตัสอินอะไรมากกว่า
โอ
โอ้แน่นอนแคคตัสอยู่แล้ว
้ย
มันเป็นเหมือนเป็นเหมือนชีวิตเราไปแล้ว
ค่ะ
เอาอย่างพี่อยู่ได้ทั้งวัน
ตีหนึ่งตีสองยังอยู่เลยคุณผู้ชมพี่โก้บอก
เมื่อคืนเนี้ยเมื่อคืนเนี้ยตีสามครึ่งพี่ยังจิ้มปักจิ้มกระถางนี่อยู่เลย
เขาบอกว่าคุณเนี่ยเป็นเอสุภชัยแห่งวงการแคคตัส
อ๋อนักปั้น
คุณเป็นนักปั้น
เนี่ยฮะ
เลย
เนี่ย
อย่า
โมเดลลิ่ง
มีไหมมีไหมมีไหม
อย่าไปพูดอย่างนั้นเลย
โมเดลลิ่งแคคตัสโอ้ย
คือ เปรียบเทียบให้ฟังหมายความว่าคือสมัยก่อนเนี่ยตอนเราเริ่มเล่นใหม่ๆ
ค่ะ
ไม่ว่าใครก็แล้วแต่เวลาเข้ามาในวงการแคคตัสเนี่ย
ครับ
ถ้าอยากจะให้คนอื่นรู้หรือว่า ยอมรับ เราก็ต้องมีชื่อมีเสียง
อ่า
เราก็เริ่มจากการไปดู
อ่า
แล้วก็ไปศึกษาแล้วก็ลองอ่าเขาเรียกว่าจินตนาการหน้าไม้ในอนาคต
ครับ
สมมติว่าต้นไม้เล็กๆเนี่ยโตขึ้นมามันน่าจะเป็นแบบไหน
อืม
อืม
จินตนาการหน้าไม้
โอ้เป็นไงล่ะ
อ่า
อ่ะยกตัวอย่างอันไหนที่ผสมเองแล้วแบบภูมิใจมากในเฉพาะหย่อมเนี้ยอ่ะ
นี่
มันมายังไงมันมายังไง
เอออันนี้สีสวย
เป็นยังไงเป็นยังไง
ต้น
เออแต่สีชมพูสวยอ่ะ
ต้นนี้ชื่อว่าหมามีต้นเนี้ยเป็นต้นแรกที่พอได้รางวัลวันแรกนั้นน้ำตาไหลเลย
ต้น โอ้โหทำไมฮะ
เพราะว่าเป็นเป็นไม้ที่ใช่มันหาย
ดีใจ
คือเป็นไม้ที่เพาะเอง
อ่า
เริ่มต้นจากการผสมเกสร
อืม
โอ้โห
อ๋อ
เลี้ยงจากเมล็ดเล็กๆแบบเนี้ย จนมันโตมาเป็นแบบนี้แล้วก็ขึ้นเวทีประกวด
นานไหมพี่กว่าจะได้เป็นแบบนี้
ก็ อันนี้เนี่ยเกือบเกือบสามปี
โอ้โห
เก่งมากอ่ะ
ถ้าสมมติคนอยากได้อันเนี้ยเท่าไหร่
ไม่ขายไม่ขาย
ขายไหม
ไม่ขายเห็นไหมคุณผู้ชม
อืม
ไม่ขายอันนี้
ที่นี่ก็ไม่ได้ขายทุกอย่างนะครับ
อันนี้ต้องบอกก่อนว่าแต่ว่าอนาคต
อาจจะ
หน่อหน่อหน่อเขาเนี่ย
ตัดไปเนี่ย
อ๋อมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เวลามีหน่อปุ๊บหนูอาจจะชำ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 ไว้แล้วใครอยากได้โคลนแรก
อืม
ที่หนูเพาะเองชื่อว่าหมามี
มามีหนึ่ง
อ่า หนูหนูตั้งไว้ว่าหน่อละ สองหมื่นบาท
สองหมื่นสองหมื่นเองถูก จริง
สองหมื่นบาทพี่การ
เดี๋ยวนะ ถามจริง ถ้ามันหายไปสักต้นที่อยู่ในเนี้ยรู้ไหม
รู้
โอ้
แหมวันนี้กะตั้งใจแล้วว่าจะเงียบเงียบเงียบกลับบ้านอะไรแบบนี้
เพราะว่า เอาจริงๆนะเมย์พี่พี่พี่เดินอยู่ทั้งวันเนี่ย
อืม
เดินจับ
อันนี้สวยอ่ะ
เกือบ เกือบทุกนาที
เป็นคนที่ทำอะไรแล้วทำจริงมาตลอดอ่ะตั้งแต่ไก่ชนนะมาแคคตัสก่อนหน้านั้นคุณบอกว่าเกมคุณก็เก่งเหมือนกันคุณได้ top ยี่สิบเลยเหรอ
Top twenty ของโลก
โลกเลยเหรอเกมไหนอะคุณเล่นอะไรเนี่ย
เนาะ
เล่นเกมเดียวกับพี่อ้ำพัชราภานั่นแหละ
อ๋อ Clash of Clans
เฮ้ย
Clash of Clans
คุณเล่นตั้งแต่
ไทยแลนด์
จริงเหรอ
เล่นตั้งแต่สมัยเล่นเล่นละครด้วยกัน
ใช่ ใช่คุกกิ๊กเวียเกลือ
ทุกวันนี้คุณก็ยังเล่นอยู่
ตอนนี้ลบไปแล้ว
โอ้พี่โก้ลบทำไมเอาไอ้เข้ามาให้หนู
ก็นี่แหละเขาบอกว่าไอ้เขามันขายได้คือพี่ top twenty ของโลก
ไม่รู้อีก
เฮ้ย
แล้วพี่ลบไปแล้ว
อย่าบอกว่าขายให้เข้าไป
ไม่ได้ขายลบทิ้งเลย
โอ้ยพี่โก้
อ้าวคำถามมาแล้วหนูเล่นอยู่ช่วงหนึ่งแล้วหนูก็เลิกเล่นไป
นั่นแหละ
โอ้โห
แต่พี่ติด top ยี่สิบของโลกแม่เจ้า
ขอบคุณเลย
คำถามข้อที่หนึ่งถามว่าระหว่างหนึ่งรายได้สูงสุดที่พี่โก้ไลฟ์ขาย
อ๋อ
แคคตัสหนึ่งวันนะ
หนึ่งคืนหนึ่งวันนี่แหละอะ
หนึ่งวันเนี่ยนะกับสองค่าเติมเงินเกมออนไลน์หนึ่งเดือน
อืมโอ้โหออนไลน์
อะไรมากกว่า
โอ้
ทั้งหนึ่งเดือน
โห ง่ายมาก
เดี๋ยวแต่จะบอกว่าเกมออนไลน์จริงๆแต่ละคนเนี่ยบางคนเล่นไม่เติมก็มีเล่นเติมเงินก็มี
ของของพี่นี่
ไม่มีทาง
ของพี่นี่อะไรมาใหม่สุดตลอด
เนี่ยทางเขาเลยเนี่ย
บอกเลย
มาใหม่มาใหม่อัพสุด
up สุด
มาใหม่อัพสุด
ถ้าขึ้น top twenty โลกนะ up สุดเดี๋ยวเดี๋ยวให้สิทธิ์ของคน
อ่ะ ไอ้ไอ้ไอ้จ๋าไอ้จ๋าก่อนเลยเนี่ยรู้แนวเธอ
ไม่เอา ให้คนกวาดไก่ก่อน
<laughs> ผมไม่รู้เรื่องเกมจริงๆให้ตายแต่ไม่เคยเล่น
ก็ไม่เป็นไรก็ลองดาวดู
อ่า
อ่าถ้าเดาดูถ้าเดาดูผมเชื่อและศรัทธาในแคคตัสของเขาเพราะผมเห็นความมุมานะ ตั้งแต่สี่ทุ่มจนถึงตีสามไม่หยุดไม่หย่อนเรียกลูกค้าคุณลูกค้าครับคุณลูกค้าครับ ผมว่าแคคตัสต้องมากกว่าเออ
นี่คือคำพูดของคนที่ได้กวาดที่ไก่
เอ้
จะเป็นแบบนี้
ย
ใช่
คุณจ้าจ๋าชุดคุณก็เหมาะนะ <laughs> ไปก่อนที่ไก่
พี่มาไม่รู้อะไรแล้วนี่เขาถึงตีหนึ่งใช่ไหมแต่เล่นเกมนะนะ
อืม
ไม่
ตีอะไร
โอ้โห
ไลฟ์ ไลฟ์นี่ชั่วโมงเดียวไม่ถึงอ่ะชั่วโมงกว่าๆ
แต่ก็มาดึกๆอ่ะ
ทั้งวันทั้งคืน
ตอนแต่ต้นเราเป็นแสนนะที่ขายไปอ่ะ
ไม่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 เคยขายต้นแสนไม่เคยขายต้น
เออ
เอ
แสน
อุ้ยเหรอทำไมไม่บอกแต่แรก
้ ย
เออเอาไว้พี่โก้ให้คุณหลุดไปนู่นนี่นั่นตลอดเลยอ่ะ
เออเออใช่
ไม่ขายเป็นแสนน่ะ
เออยังไงพี่
บอกเลย
ตายแล้วไม่
จ๋า
คอเกม
ขายเป็นแสนก็ไม่บอกอ่ะ
คอเกมนะถ้าขึ้น top twenty โลกเลยนะต้องซื้อแหลกซื้อมาแล้ว item ของแต่ละอย่างนะไม่ใช่ถูกๆนะใช้เงินจริงเลยบางทีไปซื้อกองทัพซื้ออุ๊ยอุ๊ยเยอะ เกม
พี่จ๋าเลือกเกมพี่จ๋าเลือกเป็นแบบว่าค่าเติมเงินเกมออนไลน์นะหมายเลขสองส่วนพี่ณวัฒน์บอกว่า
เยอะแน่นอน
อ่ะ
เอ้ยศรัทธาดิ
แคคตัส อืม
แคคตัสต้องแพงกว่าเลือกหมายเลขหนึ่งดูคำตอบค่ะ
ต้องแพง แอนตะละแลนแตนแคคตัสสิเพราะเธอทำเป็นอาชีพอ่ะ
เพราะจริงๆแคคตัสก็แพงแต่ไม่รู้พี่โก้ขายต้นไหนไงมันตอบไม่ได้ไง
หลายชั่วโมงเดียว
อ่ะ นี่เลยหมายเลขหนึ่งเฮ้ย
เฮ้ย
พี่ไม่ออกเลยเดี๋ยวหมายเลขหนึ่งอ่ะคือคุณผิด คุณแย่ทำไม
เชิญนะ
รถเมย์ชี้คือพี่จ๋าคุยเยอะมากอ่ะคำตอบมันคือแคคตัสที่ไลฟ์ขายหนึ่งวันได้มากกว่าเกมออนไลน์หนึ่งเดือนนี่คุณเอ้ย
เอามา สุดยอดอันนี้ไม่รู้เรื่องแล้ว เก่งเพราะอะไรรู้ไหมดูจากความมุ่งมั่นเขาอะถ้าเขา
อ่ะอธิบายให้ฟังก่อน
แหม แหมพูดใหญ่เลยนะพี่ณวัฒน์
นี่ให้รถเมย์ให้รถเม
อธิบายให้ฟังก่อน
มันเอาจริงเอาจังมาก
ย์เดา คนที่เล่นเกมบางทีติด top twenty หรือว่า top อะไรของโลกอะบางทีฝีมือเขาได้ด้วยเก่งด้วยหนึ่งอุปกรณ์ในการซื้อก็เรื่องหนึ่งแต่เก่งเล่นเยอะเติมเยอะเท่าไหร่
แต่ว่าเติมเติมเยอะ เดือนนั้นห้าแสนบาท
โอ้โห
โอ้ยเดี๋ยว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 แล้วคุณไลฟ์ขายแคคตัสในหนึ่งวันคุณได้มากกว่าห้าแสนหรอ
ครับ
ปรบมือ แล้วก็
ไม่ใช่ฟังก่อนฟังก่อนแต่มันไม่ได้จะได้ทุกวันนะ
โอ้ อ่ะอันนี้เราเอาวันที่มากที่สุดที่รถเมย์
อืม
อ่าเอาวันที่มากที่สุดคือเติมเงินออนไลน์เนี่ยหนึ่งเดือน
ทำได้
อ่า
หมดไปห้าแสนแล้วก็ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาคือลบ account รู้สึกว่า
เลิกเล่นเลย
เลิกเล่น
จะได้ตังค์
ก็คือแบบ จะได้ตังค์คือเออโอเคตอนเติมมาสุดมึงกูแพ้มึงใช่ไหมเอาเติมอีกเติมกูแพ้มึงมึงมาตีบ้านกูแตะมึงโดนกูมึงว่ามึงเดี๋ยวมึงเจอ
อ่า <laughs>
เออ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 
กู
ทหารอีก
เออเออเออ
ห้าแสน
ห้าแสน
แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเราได้เราได้อะไรจากการเล่นตรงนี้
เล่นเกมได้ได้ top ยี่สิบแต่ไม่ได้อะไรเลย
แล้วใครมาตบมือให้เรา top twenty
เออเนี่ยหนูตบมือให้
อืม
เออ
เสียตังค์ไปห้าแสนแม่เจ้าพระคุณเอ้ย
<laughs>
แล้วสุดท้ายอ่ะโอเคอันนั้นคือการเติมเงินหนึ่งเดือน
อ่าอ่า
แต่การขายแคคตัสวันหนึ่งเนี่ย ที่ขายได้คือได้หกแสน
โอ้โห
กี่ต้นน่ะ
สุดยอด
เป็น กรณีพิเศษหมายความว่าเป็นวันเกิดของหนู
อ่า
สามสิบเอ็ดธันวาที่ผ่านมาปีหกสามก็คือบอกว่าหนูจัดเป็นเขาเรียกว่าอ่า
ค่ะ
lucky box
อ๋อ เขาเคยพูดเรื่อง
กล่อง
lucky box แต่ไม่รู้ว่าเขาขาย
อ่า
แล้วยังไงแล้วยังไง
อะไร
เป็นเป็นเหมือนกล่องโชคดี
ค่ะ
กล่องเนี้ยมูลค่าราคากล่องละ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
อ่ะ
ทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าชุดแต่ว่าคนเขาก็
เอฟกันอุตลุด
คนเขาก็พี่โก้หนูอยากได้จริงๆนู่นนี่นั่นอ่ะเราก็โอเคงั้นปิดแค่นี้สองร้อยสามสิบชุด
อืมสุดยอด
ก็เป็นเงินหกแสนกว่าบาท
คุณสรุปคะแนนสักทีดิฮะ <laughs> สรุปเลยเหอะ
ไม่น่าเชื่อว่าข้อนี้จากความมั่นใจที่เกิดขึ้นแล้วนั้นเขาได้คะแนนไปพี่จ๊ะจ๋าศูนย์โบ มั่นใจมากๆส่วนอีกคนที่ไม่มั่นใจเลยไม่รู้จะได้ยังไงดีพี่ณวัฒน์ของเราได้ไปหนึ่งโบ
บอกแล้วเกมโชว์อย่ามาแข่งกับผม
แพ้
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
แพ้ ได้ได้ทีขี้แพ้ไหล
เออขี่ขี่ก็ได้อย่าพูดขี้อ่ะวันนี้ค่ะเรามีผลิตภัณฑ์จากปีโป้กัมมี่และอื่นๆอีกมากมายจากยูโรมามอบให้กับพี่โกติด้วยค่ะ
แกแพ้ไล่
คุณไม่ต้องกลัวถ้าทางคุณจะต้องหาอะไรมามูเตรูแล้วแหละเออเพราะว่าข้อแรกคุณยังไม่ได้คะแนนไปเราไปหาพี่ป๋องสุพรรณดีกว่าพี่ป๋องเขามีอะไรมาแบบว่าฝากด้วยนะจ๊ะไปดูไฮโซโชมูค่ะ
อืม อ๋อ
ช่วง ไฮโซโชมู
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะมาแนะนำ เรื่องชีวิตคู่นะครับที่ถามกันมาว่า มีมือที่สองมือที่สามมือที่อะไรทำให้ครอบครัวแบบมีแต่ทุกข์ใจอะไรกังวลใจต่างๆนะไม่ต้องกังวลแล้วครับวันนี้ผมจะมาแนะนำฮะ มีพระอยู่องค์หนึ่งนะที่ช่วยได้นะครับ นี่คือพระไพลีพินาศปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้าวัดบวรนะครับ มีทั้งพระกิ่งบัวแหลมแล้วก็พิมพ์บัวเหลี่ยมแล้วก็พิมพ์พระชัยส่วนในมือนี้เป็นพิมพ์เหรียญไพลีพินาศนะครับเนื้อฝาบาท นะครับหาไปพกติดตัวกันเลยไม่ต้องกลัวเลยนะครับว่าเรื่องชีวิตคู่จะแตกแยกมีไพลีแล้วนะใครมาคิดไม่ดีคิดร้ายมันจะพินาศไปหมดแคล้วคลาดจากสิ่งที่ไม่ดีที่ใครจะเอาเรื่องร้ายๆเรื่องไม่ดีมาทำให้คุณแตกแยกกันคุณต้องใช้ไพลีพินาศนะครับ